กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในครูเอสอนทำ สำหรับคลิปในวันนี้ที่ครูเอจะมาสอนนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของการล็อกสัดส่วนของรูปภาพที่เราได้มีการโหลดขึ้นมาบนเอกสารของ Microsoft Word นะครับ การล็อกสัดส่วนของรูปภาพเป็นอย่างไร เราไปเริ่มกันเลย การทำงานในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ อย่างหนึ่งเลยที่เราจะต้องพบเจอกันอยู่ตลอดนั่นก็คือการทำงานกับรูปภาพ เพราะว่าในเอกสารของเราก็จำเป็นที่จะต้องมีรูปภาพแทรกลงไปเพื่อให้เหมาะสมกับประเภทของงาน และเมื่อเราได้มีการโหลดรูปภาพลงไปในเอกสารแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะ หลีกไม่ได้เลยก็คือการปรับรูปภาพนั้นให้มีขนาด ที่เหมาะสม บนอัตราส่วน ในหน้าเอกสารของเรา ก็อาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างมีการปรับความสูงมีการปรับความกว้าง และง่ายที่สุดในการปรับก็คือเราจะใช้เมาส์เลยนะครับเราก็จะเอาเมาส์วางไว้ตามจุด handle ของภาพ แล้วก็ลาก ภาพก็จะมีการปรับขนาดตามต้องการ โดยขณะที่เราปรับขนาดของภาพนั้นสเกลที่มุมบนด้านขวาของ แท็บ Format นะครับก็จะมีการปรับ ไปด้วย ทีนี้ในการปรับขนาดรูปภาพนั้นในบางครั้งเราต้องการ ไซส์ของรูปภาพที่มีความละเอียด มากนั่นก็หมายความว่าเราไม่อยากที่จะมาปรับจากเมาส์นะครับไม่ต้องการที่จะใช้เมาส์ปรับแต่ว่าเราต้องการที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเลขเพราะว่าเราต้องการค่าของตัวเลขที่ตายตัวนะครับซึ่งเราอาจจะมีหลายๆรูปก็ได้และเราต้องการรูปที่มีขนาดสัดส่วนที่เท่ากันเพราะฉะนั้น สิ่งที่ง่ายเลยก็คือปรับจากตัวเลขแต่คราวนี้เนี่ย บางเครื่อง หลายท่านอาจจะปรับแล้วสัดส่วนมันก็ไม่ได้สักทีหนึ่งเป็นยังไงเรามาลองดูนะครับสมมุติว่าเราจะมีการปรับขนาดภาพ ให้เป็นขนาด 6.5 เซน อันนี้ปรับความสูงก่อนนะครับก็เอาเมาส์คลิกลงไป แล้วก็พิมพ์ 6.5 เซน แล้วเอาเมาส์คลิกลงมาที่ width ความกว้าง แล้วก็ปรับอีก 6.5 เซน โอเค เราก็จะได้ภาพที่มีขนาดความสูงและความกว้างเท่ากับ 6.5 เซน ที่เท่ากันแล้ว แต่คราวนี้ มันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่จะปรับขนาดของรูปภาพนะครับ ก็คือ เราจะปรับความสูงหรือความกว้างก็แล้วแต่เราจะทำให้สัดส่วนของภาพเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งความสูงและก็ความกว้างพร้อมกันเลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามาปรับความสูงครั้งหนึ่งแล้วก็ปรับที่ความกว้างอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการที่เราจะต้องไปล็อกตัวสัดส่วนของรูปภาพนั้นเอาไว้ มีวิธีการอย่างไรลองดูนะครับ ก็คือคลิกลงไปที่รูปภาพก่อนที่เราต้องการจะปรับขนาด แล้วที่กลุ่มของไซส์มุมล่างด้านขวาจะมีสัญลักษณ์อยู่ 1 สัญลักษณ์ ซึ่งสัญลักษณ์นี้เรียกว่า Launcher นะครับ ให้คลิก Launcher ตัวนี้ลงไป มันจะเปิด Dialog Box ขึ้นมาเกี่ยวกับการทำงานกับรูปภาพเรื่องของขนาดเลย ตรงนี้นะครับด้านล่างจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Lock Aspect Ratio ก็คือสัดส่วนของรูปภาพ ตอนนี้ Lock Aspect Ratio ไม่ได้มีการ ถูกเรียกใช้ทำงานนะครับ ไม่มีเครื่องหมาย check box อยู่ในนี้ นั่นหมายความว่า ไม่ได้เกิดการล็อกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เกิดการล็อกเนี่ย เวลาเราปรับขนาดป้อนสเกลลงไป เราจะต้องป้อนทั้ง ส่วนสูงแล้วก็ป้อนทั้งความกว้าง ทีละอัตราส่วน แต่ถ้าเราได้มีการล็อก Aspect Ratio ตัวนี้เอาไว้ แล้วก็ตอบออกมานะครับ หลังจากตอบโอเคออกมาแล้วนะครับ เราจะลองมาปรับความสูงแล้วก็ความกว้างดูอีกหนึ่งครั้ง จากขนาด 6.5 นะครับ จะลองปรับเป็นที่ 3 เซน ก็กดเลข 3 ลงไป นะครับ กด Enter 1 ครั้ง เราจะเห็นว่าคราวนี้เมื่อกี้ป้อนเลข 3 ไปที่ความสูง แล้วแต่ว่าเมื่อ Enter ปั๊บความกว้างก็จะถูกปรับขนาดเป็น 3 เซนเช่นเดียวกัน ผลก็สืบเนื่องมาจากที่เราได้มีการใช้ Lock Aspect Ratio เอาไว้ Lock Aspect Ratio ตัวนี้ก็คือเมื่อเรามีการปรับค่าที่ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว สัดส่วนมันจะไปด้วยกันทั้งความสูงแล้วก็ความกว้าง นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ ปลดล็อก Aspect Ratio ก็คือเราไม่ต้องการที่จะให้เวลาเรามีการปรับขนาดแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งความสูงและก็ความกว้าง ก็ให้เรากลับเข้าไป ใน Launcher ของ Size แล้วก็ไปเอาเครื่องหมาย Lock Aspect Ratio ตัวนี้ออกนะครับ พอเราเอาตัวนี้ออกแล้ว คราวนี้เวลาเราจะปรับความสูงหรือความกว้าง เราก็ จะต้องป้อนค่าทีละตัวที่ height แล้วก็ width นะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะต้องการใช้แบบ Lock Aspect Ratio บางท่านก็อาจจะไม่ต้องการใช้แบบ Lock Aspect Ratio ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการใช้งานนะครับ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูว่าควรที่จะใช้อย่างไร อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการปรับขนาดของรูปภาพ ลองไปทดลองใช้กันดูนะครับ เอาไว้เราไปพบกันที่คลิปถัดไปนะครับ มาดูซิว่าครูเอจะมีเทคนิค การทำงานกับรูปภาพอะไรอีกที่จะมาสอนให้ทำกันดูนะครับ ติดตามกันต่อไปที่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ